เอานะครับผมวันนี้ก็แดดบดพี่น้องเอ้ยเตรียมจัดของให้ท่านลูกค้าที่มาที่เมื่อวานนั่นแหละเมื่อวานผมลงคลิปไปที่ว่าเตรียมให้ท่านน่ะ ที่แรกว่าจะเอาท่านเดียวมาล่อไปสามเลยครับสามเจ้าแล้วขอขอบพระคุณมากเลยนะครับ ท่านดูคลิปประมาณห้าเดือนติดตามมาห้าเดือนอ่ะนำเลยว่าท่านว่า นี่ครับก็จัดให้ในราคาที่แบบถูกที่สุดนะครับนี่ไม่นะครับ mono half cell แบบ จัดมาให้ที่ผมแนะนำอ่ะ mono half cell ใช้แบบปั๊มน้ำปั๊มน้ำเนาะเนี่ยแผงใหม่เลยและเกรดดีด้วยนะครับ <coughs> เกรดดีไปไหนวะทีอ่ะเกรดดีไปที่ผมแจ้งในคลิปว่างานผมนะครับแต่ละงานที่ผมคัดสรรให้เนี่ยดีที่สุดแล้วอ่ะ เกรดดีไปไหนนะนะถ้าไปดูได้เลยในประเทศไทยนะผมไปดูให้เลย แผงใหม่แต่คัดเกรดไว้ดูครับเนี่ย อันนี้ลองจีนะครับ อ่า นี่เห็นไหมสายมันจะยาวมากเลยแต่ว่าหมดแล้วครับพี่น้องอันนี้คือคัดใหม่เพิ่นนะนี่ยาวทุกอันยาวหมดเลยนะ อันนั้นห้าร้อยห้าสิบด้วยแล้วก็มีสี่ร้อยแปดสิบด้วยนะครับอันนั้น ยาวสายยาวนะนี่ เห็นไหมครับ ว่าเกรดดีไปไหนมันบ่ที่ว่าคัดสรรไว้เพิ่นเนี่ยคือเพิ่นจองไว้นะครับนะเห็นไหมยาวอันนี้ก็ยาวนะ อันนี้ก็ยาวนะครับนี่ก็ยาวนะ สายยาวนะครับนี่ อ่า ดูครับห้าร้อยห้าสิบนะครับสายยาวเป็นเกรดดีดีครับนี่มีร่องจีพร้อม นี่เห็นไหมเนี่ย ร่องจีนะครับ พี่น้องเห็นไหมแล้วสายยาวเห็นไหม อ่าแล้วผมบอกไว้ว่าผมโม้บอเป็นบ่ทำไปดูในเลยในประเทศไทยนะครับมีสายยาวแบบนี้ไหมอ่าผมจะให้ดูนะ ให้ดูแผงที่แบบมันแตกแผ่นหนึ่ง ว่ามันเป็นยังไงที่ผมพูดมันใช่จริงไหม ในประเทศไทยที่ออกมาทุกทุกรุ่นใหม่เนี่ย เขาจะ save นะครับไม้นี่สายจะสั้นมากเลยนะเห็นไหม เนี่ยที่ผมบอกหลายคลิปแล้ว เห็นไหม อ่า อันนี้ก็คือเห็นไหมความ นี่เห็นไหม นะครับ อันนี้คือจริงๆมันหมดแล้วคือเพิ่นจองไว้นะครับเพิ่นจองไว้ นี่แดดไม่มีด้วยพี่น้องเอ้ยเห็นไหม แดดบ่มีพร้อมเห็นบ่ อ่ามีแต่ลมพุ่นนะ อ่า mono half cell ชอบแบบนี้แหละนี่เห็นไหม ดูนะน้ำครับ ท่อสองนิ้วนะครับนะ ท่อสองนิ้วนะ เนี่ยถามท่านมาเนี่ย ติดตามใน YouTube ดูมาเลยครับ
ครับโอเคอยู่
ห้าเดือน
อ่า ติดตามมาห้าเดือนแล้ว
นำนำเลยใช่ไหมแล้วพาเพื่อนมาด้วยเนี่ย
อ่าแจ๋ว เออ
แล้วก็กำลังต่ออยู่ที่แรกนึก
แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
ที่ว่าจะเอาแค่ชุดเดียวเนาะ
อ่าแจ๋วแจ๋วอยู่
มาสามชุด อ่าจัดให้เลยขอขอขอบคุณนะครับนี่ทั้งสามท่านเลยแล้วก็ลุงด้วยแล้วก็น้านี่ก็ด้วย นะครับ
เห็นว่าจะเอาชุดสี่เห็นกำลังโอนตังค์อยู่
<laughs> อ่าแล้วก็แฮนโดโลนะครับเพิ่นเอาแฮนโดโลน้ำแน่นี่ก็ลองให้เพิ่นเห็นไหมปั๊มแฮนโดโลนะ ผมไม่ได้ไปโจมตีแบรนด์ใดแต่ก็ทนด้วยกันนี่พันห้าร้อยวัตต์เห็นไหมครับนี่ อ่าแล้วก็เป็นรุ่นที่แบบตอนที่ผมขายไปหลายปีที่เป็นตอนนั้นเป็นโปรน่าจะเป็นสองหมื่นเก้านี่ ของควบคุมตัวนี้ที่ผมทำเองเนาะ อืมนี่ครับนี่ ไทยสว่านหินเจียกบใส่ไม้เรือเบื้องเดือนได้นี่เห็นไหม ที่สลับใช้ได้นะครับที่ผมบอกไปหลายคลิปแล้วท่านไปติดตามดูน่าจะประมาณ อันนี้น่าจะห้าปีแล้วนะครับนี่ ที่ผมบอกแบบเองทำเองหมดเลยเห็นไหมนี่ อ่าขับปั๊มน้ำไฟฟ้านะครับตัวนี้ขับปั๊มน้ำไฟฟ้า อ่ามีไดโอดกันช็อตกันอะไรด้วยเห็นไหม
หนูคาดสายไฟขาด
อ่านะครับนี่ อ่าเป็นไฟฟ้าได้แล้วก็เป็น
ถ่ายรูปไว้ถ่าย
โซลาร์เซลล์ได้แต่นี้คือแกจะไปใช้โซลาร์เซลล์เพราะปั๊มไฟฟ้าแกมีแล้วนี่
ไม่ได้หรอกแต่ต้องปิดไว้ตลอด
อ่านี่แต่ว่าไม่มีแล้วนะครับไม่มีแต่ว่าบอร์ดยังมีแต่ว่าที่ผมประกอบไว้มีคือเวลาแกเสียแกอะไรน่ะ ส่งมาเดี๋ยวผมซ่อมให้ฟรีนี่ประกันให้สองปีเลยนะครับนี่ ตอนนั้นโปรน่าจะหลายหมื่นอยู่ตอนนี้ตอนนั้นแผงมันแพงมากเลยแผ่นละเจ็ดแปดพัน นะครับ อันนี้เพิ่นได้ไป อ่าผมให้ไปเจ็ดแผ่นเลยในราคาหมื่นแปดอ่าแล้วปั๊มพันห้าร้อยวัตต์ด้วยนะครับพี่น้อง นี่คือมันมาหลายท่านเลยนะครับคุ้มๆเลยอ่าจุกๆเลยแผง ใหญ่ๆกันเลยแล้วก็ของ อันนี้ของพี่ก็ด้วยนี่ นะครับก็เอาคนละชุดนี่ครับอันนี้ก็ พี วาย พี พี เหมือนกัน เพราะว่าไอ้ที่ผมจัดโปรแล้วมันมีเท่านี้นะครับนี่ก็ พี วาย พี พี เนี่ย อันนี้พันวัตต์เหมือนกันกับไอ้ที่สูบอยู่นั่นแหละนี่ วันนี้เพิ่นจะเอาลุงลุงมันจะเอาเพิ่นบ่มีผมเลยจัดให้ราคาถูกกับเพิ่นบ่แม่นหยังดอกนี่ก็เลยแนะนำตัวที่ตั้งแต่หลายปีแล้วแรงตัวนี้มัน อ่าพันห้าร้อยวัตต์เลยเห็นไหมแฮนดูโรนะครับนี่ เห็นไหม อ่า นี่แหละที่ผมบอกว่าปั๊มในประเทศไทยมันจะเป็นตูดอย่างนี้เห็นไหม อ่า ก็ถามว่ามันทนไหมก็พวกกล่องพวกอะไรเหมือนกันหมดแต่ว่าคือน้ำมันชอบเข้าแค่นั้นแหละเพราะว่าที่ผมบอกว่าลงในคลิปอ่ะ พอซีลมันรั่วเพราะว่ามันมีแรงกดอากาศบีบน้ำมันเนาะ แล้วก็ซีลนี่ก็ต้องดันน้ำมันอยู่ตลอดเพราะหมุนหมุนไปนานๆไปก็ น้ำก็ น้ำมันก็จะขึ้นไปแต่ไอตัวรุ่นใหม่นี่จะเป็น น้ำเวลาน้ำเขาน้ำยังอยู่หาปีสิบปีก็ อ่าไม่มีปัญหานะครับแต่ว่า ของลุงแกเนี่ยก็คือมันเบิดนะมันเบิดตั้งแต่โปรพุ่นละ ก็เลยจัดให้เพิ่นในราคาที่คุ้มไปเลยให้แผงไปเจ็ดแผ่นเลยเพราะตอนนี้ สี่แผ่นก็ทำงานได้เต็มระบบแล้วมันอยู่ที่ตอนนี้ควบคุมได้สามแรงนะครับปั๊มไฟฟ้าได้สามแรงเลยแต่ว่าได้เจ็ดแผ่นนี่ก็น่าจะเกินพันห้าร้อยวัตต์แหละ อ่าเพราะว่าผมลงไปหลายคลิปที่หลายคลิปอยู่เอาที่อยู่ใกล้ๆบ้านคือในป่าปาล์ม สี่แผ่นนะครับน้ำทอสองนิ้วหนึ่งสองแรงนี่ก็สูดเลยอ่า เพราะนั้นก็ลงประกันให้เพิ่นพร้อม ประกันปั๊มสองปีแต่ของคุณพี่นี่ประกันแผงห้าปีของลุงห้าปีอ่ะนะครับเพิ่นสองปีก็ตอนนี้วันที่ยี่สิบหก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอ่ะลงไว้นะครับลงไว้อ่าเป็นการประกัน ไม่รู้ห้าปีสิบปีก็เด้งมาหมดนั่นแหละนะแล้วเราเราไปดูก็ประกันในเพิ่น อ่ะคุณอ่าพี่มาจากไหนจันทบุรีเนาะ อ่าที่แจ้งมาสามคนที่แรกผมนึกว่ามาเอาแค่ท่านนั้นชุดเดียว ผมก็เลยมาไม่ได้ตั้งหลักเลย แต่ว่าเตรียมไว้ให้แกนี่ก็คือล็อกแผงไว้แบบเกรด คุ้มๆอ่ะเกรดคุณภาพเอาไง แต่ทุกวันนี้เขาก็ทำมาก็อ่าใช้ได้แหละ แต่ว่าที่ผมก็คือมันตอนนั้นเขายังมันยังไม่ได้ลดต้นทุนนะ อ่าไม่ได้ลดต้นทุนเยอะสายอะไรเขายังยาวแล้วก็ไดโอดเขายังเยอะแอมสูงอยู่นะครับอ่านี่แหละ อันนั้นก็ห้าร้อยห้าสิบวัตต์แต่ว่าสายยาวยังเป็นสายรุ่นยาวอยู่เนาะ สายยาวอยู่มาตรฐานอยู่นะครับ ก็มาตรฐานเบิดนั่นแหละพี่น้องแต่ว่า อ่ะเปรียบเทียบสายก็คือ ทุกวันก็แข่งกันขันกันเยอะแต่มันต้องมีการลดต้นทุนเนาะก็เหมือนผมนั่นแหละ นะครับ ขายเอาจำนวนนะครับเห็นไหมนี่ อ่านะครับ ตัวนี้เป็นลองจีอย่างดีนะครับ เป็นลองจีอย่างดีเลย อ่า อ่าห้าร้อยกว่าวัตต์ห้าร้อยห้าสิบเลย นี่ สายยาวช่วงที่ จัดโป้นั่นแหละ ก็คัดไว้ให้แกนะครับ แต่รุ่นใหม่ๆมาสายจะสั้นสั้นสั้นเยอะ แต่ตัวนี้ยังหนาอยู่นะ นี่แดดบ่มีกะไหล ทีมงานจับจนหิวเข่าแล้ว นะหน้าจืดหมดแล้วครับผม <laughs> แต่มันบ่ฮ้อนนะครับ มันบ่ฮ้อนก็เลย อ่าทนอัดคลิปอีกหน่อย บ่มีแดดมีหยังเลยล่ะครับ พี่น้อง อ่าเห็นไหมก็ทำงานได้แต่ก็อยู่ในร่มอยู่อะไรบ้างเลยเนี่ยนี่ อ่านะครับอ้าว ตอนนี้ก็นี่รถไฟฟ้า ถ้าท่านติดตามก็รถแห่นะครับ ยังใช้ได้อยู่นะนี่จอดหลายปีละแต่ว่าก็แห่ทุกปีละมีปีไก่ปีที่ผ่านมาไม่ได้แห่เพราะว่างานยุ่ง นะครับก็หึมเลย เดี๋ยวผมจะลองเอาเบสหนักๆให้ดูนะครับแต่ไม่รู้จะแบนคลิปผมหรือเปล่าเนาะ ฟังเสียงนะพี่น้อง นี่เนาะ <laughs> แต่ฝั่งนี้ยังไม่ค่อยดังอะไรมันจะดังไปฟังพูดเนาะเนี่ย อืมครับ อ่ะสนใจก็โทรมาสอบถามนะครับมีทุกอย่างเลยกล้องวงจรปิด คือเป็นยี่ห้อที่ผมเอามาแบบใช้หลายปีแล้วนั่นอย่างตัวนั้นน่ะเจ็ดปีแล้วพี่น้องเห็นไหม นะเจ็ดปีแล้วก็อยู่สวนทุเรียนอยู่สวนหลายตัวในบ้านอีกสิบสองตัวนะครับ ทดสอบทดลองว่ายี่ห้อใดที่มันคงทนที่สุดอ่ะผมก็เอามาจัดสรรให้เนาะ ผมถึงบอกนะผมไอ้ระระบบที่ผมจัดสรรให้คือว่าถือว่าเป็นคงทนที่สุดแล้วไม่ได้ว่าดีเลิศนะทุกอย่างมีเสียอยู่แล้วนะรถเบนซ์ราคาเป็นล้านเนี่ยยังพังอ่า เพราะฉะนั้นก็คือคัดสรรให้ดีที่สุดในระบบหนึ่งในระดับหนึ่งเนาะ อ่าอันนี้ก็นี่ พี วาย พี พี เห็นไหม นี่ครับ อ่า นี่เป็นระบบอันนี้คือเป็นระบบเดียวก็คือ ใช้แผงอย่างเดียวนะครับบ่แม่นไฮบริดอ่าเป็นระบบเดียวแต่เป็นไฮโวลต์อยู่ของเพิ่นนี่ก็เลือกเอาแบบแฮนดูโลนี่ที่จัดเพิ่นเนี่ยเชื่อมให้เพิ่นเมื่อกี้เชื่อมสายเชื่อมอะไรนี่ ครบชุดพร้อมใช้งานนะครับมีสายให้ด้วยนะครับของเพิ่นนี่เอาเจ็ดเจ็ดสิบเมตร อันนี้ให้คนละท่านละห้าสิบเมตรแล้วก็ฝาบงฝาบอแท่งกงแท่งกาว อ่าสายไฟ ต่อให้หมดแล้วลงตู้เหล็กเซิร์ชกันฟ้าให้ด้วยนะครับนะอ่า นั่นแหละคุ้มๆกันเลยทีเดียวนะครับ สนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์ได้นะครับผมกันตภณโซลาร์เซลล์ อ่าที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ด นะครับอีกเบอร์หนึ่งนะครับเบอร์ไล่เก่าแต่เป็นเบอร์โทรเลยนะ ศูนย์ หก สี่ สองเจ็ดหนึ่ง สามแปดเจ็ดหกกันตภณโซล่าเซลล์นะครับ อ่า แอดไลน์ด้วยเบอร์นะครับทั่วโลกด้วยเบอร์นะครับ ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สี่ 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 ห้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า หก สอง แปด สี่ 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 ห้า ศูนย์ ครับผม ติดทดลองทุกยี่ห้อนะครับผมนี่ กล้องวงจรโซล่าเซลล์เนาะนี่ เนี่ย
ว่ายืมเชือกแป๊บนึง
ใช้ยาวนานเลยนะครับผม <coughs> อันนี้ก็ท่านลูกค้ามาจากไหนนี่
มาสั่งชุด
ชุดนอนสวน
ชุดนอนสวน
อ่านะครับผมนะ เอาอันนี้ก็ลำลากันไปก่อนได้จัดของกันไปก่อน อันนี้ก็จับโดนแล้วเอาขอบคุณครับผม